Yourself. So, it's downwards because of training the body. So, now I want to deploy in the room. So, what should I do? Upwards. Uh, upwards. So, you do upward. Use your visualization to you say, let's say I'm in the middle of the room. I go there, here, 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 here. So, you're going to do. เราต้องยืนนะเพื้ตังรางของห้อและยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเราก็ยืนอยู่ที่กลางห้องนะคะไม่ต้องหมุนรอบทิศทางเนาะเราแค่ใช้จินตนาการของเรานะคะว่าเราเพิ่มเติมพลังให้ทั้งห้องแล้วไม่ว่าจะส่วนไหนของห้องก็แล้วแต่โอเคไหมคะ ขั้นตอนที่สองก็คือสร้างวอเท็กซ์นะ so huh? คะลทีดวยอกวน so you need t ้ do i ำคือ r p facing down okay. And then you do one huh? so you ้วกมว d i r e c t i o นะว่มันมา o ควา d มือาลงนะคะสองอันแล้วก็หมุนไปในทิศทางเดียวกัน ใครที่เล่นไพ่นกกระจอกก็จะสามารถทำได้หมดแน่ออกทุเดลิสก์ไปทางเดียวกันคือคือทั้งไปทางขวาถ้าทั้งสองมือไปทางขวาใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือมืออะแล้วย้อนไปทางขวาเนาะทั้งสองมือไปทางขวาเออใช่ค่ะมันจะยากมันจะงงตัวบน เราแค่ไปทางเดียกันนี่ใช่ไหมใช่ใช่ไม่ไม่สลับดูไม่สลับมามันอยู่ข้างบนตลอดโอเคอะยู p r a c t ใช่ไอตัวนี้เมาตถ้งอะ้แค่คิดตัวนี้หนใช่ใช่ใช่อนูทเ์อนดฟ number one deploy t o o